สวัสดีครับวันนี้เกษตรช่างเหลิมจะมาสาธิตเรื่องการใช้ ละอองน้ำนะครับจาก น้ำประปานะครับเนื่องจากสภาพอากาศร้อน เราก็มาต่อน้ำประปามาจากระบบบ้านนะครับผม มาแล้วมาเข้า ชุด โซเลนอยด์นะครับชุดโซเลนอยด์แล้วก็อันนี้ก็เป็นหม้อลมหม้อลมสำหรับ safe สำหรับช่วงการปิดนะครับจะได้ไม่เกิดการกระแทก วาล์วน้ำหรือโซเลนอยด์พวกนี้นะครับทำให้เกิดการชำรุดเสียหายง่ายขึ้น นะครับ เมื่อเราจะเปิดเราก็มีระบบไฟนะครับระบบไฟเราต่อออกมาจากบ้าน ต่อออกมาจากบ้านธรรมดานะครับปลั๊กไฟ สองร้อยมาสู่หม้อหม้อหม้อแปลงนะครับแล้วก็มาเป็นตัว ไออัตโนมัติที่ใช้
ครับ smart plug
กับ smart plug นะครับใช้ smart plug ต่อเบรกเกอร์นะครับชุดเบรกเกอร์อันนี้ก็เป็นไฟ ไฟระบบ ดี ซี นะครับจะไปเป็นกระทบ กับ เวลาเกิดการรั่วก็จะไม่กระทบกระเทือนกับผู้ใช้งานนะครับผม
ไม่เป็นอันตราย
ไม่เป็นอันตรายเนื่องจากโลกเราร้อนต้องปลูกต้นไม้ไว้เยอะ นะครับต้นไม้ก็มีผลไม้นะครับหน้าบ้านเอาไว้กินมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ บังแสงแดดให้กับบ้านด้วยนะครับก็
อันนี้เป็นตัวแอปครับ เป็น Fogger
อันนี้เป็นตัวแอปนะครับเราสามารถเปิด เปิดจากแอปมือถือได้ทั่วโลกนะครับบ้านเราอยู่ไหนเราไปเที่ยวไหนก็สามารถเปิดแอปได้ นะครับผม สามารถใช้งานได้เลยนะครับ
พอลองกดเปิดปิดตรงนี้เลย กดเฉยๆ
นะครับอันนี้
อืม
กดติดแล้วนะครับ ระบบทำงานแล้วนะครับ นี้สั่งผ่านมือถือนะครับได้ทั่วโลก นะครับอันนี้ติดละอองผ่าน ถ้าหน้าร้อนก็เย็นสบายนะครับครับเราสั่งปิดได้ อันนี้ก็ปิดแล้วนะครับ
อืม
นะครับเนี่ยเพื่อความเมื่อเรามาอยู่บ้านเราก็เปิด อ่าโซเลนอยด์ดังแต๊กนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
โอเคครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ